ค่ะพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้าวลูกตาล channel กับย้ำมือแรงค่ะ เงยหน้าขึ้นเห็นแต่รถคันขาวพี่น้อง
ดูดาวพวกเราชวนอันนี้
ปูนพ่อคำมอสเข้าบ้านจ้า
เดินไปตรงนั้น
เงยหน้าขึ้น
ดูดาวกระโดดเลย
จังค่อยเห็นรถ
กระโดดเลย กระโดดเลยตรงนี้ก็กระโดดได้ ตรงนี้ก็จับได้ ดูดาว
เพราะมันแข็งเสือแข็ง
มาแล้วค่ะ
ดูดาวมาตรงนี้คือหน้าต่าง ใช่ไหมแม่ตรงนี้หน้าต่างใช่ไหม
เด็กๆเล่นเล่นแล้วจ้ะพี่น้องจ๋าเบิ่ง
ลูกตาล
ลูกตาลก็มายายการบ้านอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ยเบิ่งพุ่น
คืนนั้น คืนนั้นน่ะ หนูเห็นคลิปคนที่มาหาลูกตาลนะ
ยังบ่ทันได้เฮ็ดแล้วอยู่
ฮะ
ไปหาคนดังที่ว่าลูกตาลรู้จักอะ จริงๆนะลูกตาลเห็น
มื้อนี้หยุด มื้อนี้
ใน TikTok
บ่มีงานเด้อจ้ะสำหรับ
คนที่เหมือนที่ว่ามาหาลูกตาล
ดูดาวมายืนตรงนี้ได้ค่ะ
ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงมื้อนี้บ่มีงานนะพี่น้อง
มายืนได้เลยยืนเลย
พ่อมอดเราก็เลยแวะเข้ามาบ้านจ้า
มายืนเร็วๆถอดเกิบ
วันนะได้
ไม่หยังอีกแล้วนะ
ดูดายืนดูตรงหน้าต่างได้ ดูดาเตี้ยดูดาดูไม่ถึงเลย ดูดายืดสิ ยืด ดูดาเห็นอยู่ดูดาไม่ต้องยืดก็ได้
วันมุดไล
แต่พี่เข้าไปด้านนี้ได้นะดูติ๊กสิ
ข้าวไว้
เสียงพี่อยู่ข้างล่าง
ฮัลโหล
ล่างข้างล่าง ข้างล่างดู
อยู่ไส
พี่เข้าไปดูนี้ด้วย
จะไปบ้าน
ฮะ
ดูดาปรึกษากันแล้วปรึกษากัน
โซเบ
มันอยู่ไสมันบ่ตายอรไทยมันบ่
สวัสดีเพื่อนรัก ทำอะไรอยู่
อยู่ในใจเสมอนี่บ่
เล่นเกมทำไมต้องเล่นเกม
โอ้บ่เลยบ่โอ้กูเมื่อยเลยกูเว้ากับลูกแพนได้อะ
เข้าไปหาในบ้าน
ตาล
ได้
ออกมานี่ลูกอย่าไปอย่างนั้นลูกออกมาเข้ามาลูกเข้ามาจะตก
เว้ากับลูกแพรพ่อบอกโอ้ย
โอ้ยว่าเป็นไฟโทรมาพี่น้องจ๋า
บ่มีสาระหยังได้เดี๋ยวนี้แหละแล้วว่า
เอาอีกแล้วพี่น้องเอ้ยเอามายัดใต้
หนูก็เห็นแบบ
ร้านกาแฟข่อยอีกแล้ว
ไม่รู้
เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยเอาออก
อะไรอะแม่ถุงอะไรอะ
นะให้พ่อให้มาลูก
เราถือว่าเด้เพราะว่างสายปุ๊บบ่ได้มีสาระหยังได้แท้ว่าซั่น
โอ้ สีหนังสือสมุด มาดูเร็ว
อ่ะได้อะไรมาฝาก ลูกอีก นู้นพี่น้อง
ว่ากี่อัน
โอ้ดูสิ อ้าวสีที่ครูแจกไปแล้วนี่นะแม่
โอ้ย เอาไปวางไว้พุ่นเนี่ย
สีเทียน
มึง แล้วก็มาวางไว้นี่เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวแต่สิได้รื้อออกอีกย้ายเมียนอยู่
อย่าเอาถิ่มเด้ออะไรมันอยู่ในนี่เด้
บ่ทิ่มดอกเดี๋ยวสิไปเมียนไว้ให้เจ้า
ฮอดใช้แล้ว
แม่จ๋า
จ้าลูก
อันนี้แม่อันนะ
จ้าเขียนเลยลูกไว้ให้หนูเขียนลูกพ่อเอาของเอาสมุดมาให้หนูเขียนเล่นลูก
ถ้าหนูยืนเฉยเลย
ไม่ พี่จะไว้ไปโรงเรียน
มาฮอดบ้านแล้วพี่น้องเบิ่งได้ไปอหย่างมาอีกรู้ไหม
ดูดาก็ให้พี่ของเยอะๆได้ไหม
ไปลักป้ายเพิ่นมาอีกแล้วพี่น้องจ๋า
ให้ดูดากลับบ้านใช่ไหม เอาไหนชี้เลยแต่ไม่ให้สมุดไม่ให้สีให้ยาว
หลายดอกครับ
นี่ กำลังสิเฮ็ดอัน
เพราะว่าเขาขอปีหนึงปีหนึงคันบ่
เอาปากกาไหมเอาไปวาดรูปเล่น
ปีหนึงบ่หยุดก็ได้คุยกันยาวเติบอยู่นั่นล่ะอยู่นี่ก็ได้
บันไดพี่น้องเอ้ย บันไดค่ะพี่น้อง
มันก็อยู่บ่ได้ล่ะเนาะ
พากันนั่น
แต่พากันหลับหูหลับตามาสร้างกันยังว่า
งมงัวงมงัวอยู่ว่าสิเฮ็ดจั่งใดพี่น้องบันได สองคนพี่กับน้อง
พาดูบ้านลูก
บ่เคยเฮ็ดบันไดบ้านจักเที่ย
หลายนั่นแหละ
มีอุ๋งอิง เห็นพ่อมอดไหมพ่อมอดใส่เสื้อเขียว
อุ้งอี
ใช่ไหม ใส่เสื้อเขียวตัวใหญ่ๆ
รู้แล้วข้อย
สิเป็นจั่ง
แต่ว่า
ดูดามาดูพี่นี่
ไอ้
อุ้ง
พี่ตื่น
ตั้ง
อิงเยอะ
เต้นมาก
ไปเลยบ้านหิน
มากเลย
ใช่ก็คนดังที่
บ้านหินแตก
อยากให้ถ่ายรูปเยอะอยากติดรูปอ่ะ
แม่น
ตอน
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ภาษาอังกฤษเรียกว่าบ้านหินแตกว่าซั่นพอไปฮอดแล้วก็ถามหา
แล้วลูกตาจะไปไหน
อันนั้นเรียบร้อยแล้วค่ะ
บ้านเลขที่ว่าซั่น
เสร็จเรียบร้อย โอ้เด็กๆ
เออ
หนูดีใจจนหนูจะทุบของทิ้งแล้วเนี่ย
ชื่อเนี่ยบัด ตอนนี้
ทุบทิ้งได้ยังไงคะทิ้งไม่ได้ค่ะ
โทรหาใหญ่
ดีใจยังไงคะ ทุบของทิ้ง
แต่ว่ามาโทรหาผมเลยว่ามา
โหทุกคนทำไมสีส้มได้เยอะจังเชื่อไหมสีเขียวได้สองอันนะ
ไปครับเด้อ
สีส้มของ
ดูดาเปิดดูได้รูปเขียนนะ
โอเค
เปิดดูได้แต่ห้ามไปฉีก ดูดาดมดูดิสีส้ม
บ่ครับ
ที่เป็นคนที่ชอบเนี่ยดูดาดมของตรงนี้ด้วย ที่เป็นคนที่ชอบดูดาท่อง1212แม่สาว
สอง
เออแล้วอย่างนี้ได้
โอ้ โอ้เพิ่นได้ป้ายมาเด้อพี่น้อง
อา
โอ้นี่ล่ะป้าย
เออนั่นแหละ
เอามาติดไว้บ้าน
โอเคโอเค
<laughs> สาวน้อยเพชรบ้านแพง โอ้ย
แล้วก็ไอหยังกะดอกกระเดี่ยมันยังขี่มาติเนี่ย นี่เว้ย
ซีเมนต์ตัว โอ้โห
มาก็มาเรื่อยๆมันง่วงนอน มันสิหลับใน
ร่างกายมันอ่อนเพลียเนาะ
ตลอดทางเอาโลด
มัน ทุกมื้อมันเดินทางทุกมื้อ มันอ่อนเพลียก็เป็นธรรมดา ถ้าได้พักผ่อนก็พักผ่อนยาว
ไม่ใช่สองเป็นหนึ่ง สองเป็นหนึ่งสอง
นี่มาเบิ่งนี่เขาเฮ็ดอันนี้ใหม่
เอาพี่ให้ดูจุดคิวก็ได้ ดูได้
ไป เพิ่นเฮ็ดอีหยังใหม่ เพิ่นได้เปลี่ยนอะไรออกใหม่ไปเบิ่งกันพี่น้อง
เออสิเบิ่งนะพี่น้อง
มาเบิ่งเด้อจ้า มาเบิ่งเด้อจ้า อันใดจ้า
เปลี่ยนกรอบ
โอ
เปลี่ยนใหม่เฮ็ดใหม่อันนี้ก็เปลี่ยนใหม่
้ โอ้เพิ่นเปลี่ยนอันหน้า เขาเอิ้นหยังก่อนหน้า โอ้ จักเอิ้นบ่ถูกดอกพี่น้อง เข็มไม้เข็มนาฬิกานาฬิโมงนี่ล่ะ
จั่งเห็นสีเห็นเหลื่อมเนาะเว้ย อันนั้นมันบ่เห็นเด้ มันลอกออกเบิดล่ะ
โอ
เหลือแต่พลาส้ติก
เสริมดั้งให้ใหม่เด้อแหม
จั่งซี้ก็จั่งว่าขัดไปขัดมาเดี๋ยวมันก็เงาดอกนะ อันนั้นมันมีแต่พลาสติกเบิดนี่มันลอกออกเบิด
เอาเอิ้นใส่เขาแน่นั่นน่ะ
อิหยังนี่
โอ้ยเนาะ
หึ อะไร หึ กูจะอ่อมมึง กูจะอ่อมใส่ปี มึงเข้าใจบ่
<laughs>
คันมึงดื้อนะกูจะอ่อมมึงใส่ปี หืมอยู่เฉยๆอย่าติง อย่าติง อยู่เฉยๆ ไปเยียบไปหนุนเด่นนี่ หืม
มันงวกหนีมันย้านถูกตี
<laughs> มันงอกนี่
พู้น
ตาล หนูเอาสมุดไปยัง เหรอ
เอาอันนี้เอาออกไปไว้พุ่นนะคุณ
ยัง
ให้ดินสอ
คุณน่ะปัดอันนี้ไปไว้พุ่นเด้อ
ที่ให้ดินสอ
เก็บใส่ถุงไว้ให้ดีเด้อ
หาถุงมาใส่เอาโลด
เป็นอะไรมันเป็นอะไรหลอดไฟมันอยู่ในหัน
หาถุงมาใส่เอา ถุงอยู่ไสถุงขยะเจ้าอยู่ไสเอามาแม่
พี่จะให้ปากกาด้วย
เอามาเก็บไว้ให้เป็นระเบียบเป็นเรียบร้อยตู้หม้องนี้ร้านกาแฟบ่แม่นหม้องเก็บของ สิได้ทำความสะอาดออกเดี๋ยวนี้
ลูกตากินข้าวอะไรยังเหรอ
มาฮอดก็มาวางแปะโลดพี่น้องเบิ่ง เบิ่งพี่น้องมาฮอดก็มาวางแปะโลดสิได้เมี้ยนเด้บัดทีน่ะเฮาอะ
อุ้ยฝนริน
อันนี้ของลูกตาลค่ะ อันนั้นของพ่อจ้ะ
แล้วอะไรมันหล่นใส่หนูเม็ดเม็ดอ่ะ
เอาฝนลิ้นมาแล้วพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนจ้า จะค่อยพบพ้อกันคลิปใหม่ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามขอบคุณ
ตกริน
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงทุกผู้ทุกคนค่ะร่ำรวยเงินทองร่ำรวยความสุขจ้า
บอกเพิ่นบ่ล่ะว่าบ่ให้
เราไม่ได้อยู่ตรงนี้
เอ้ยเรา
สวัสดีจ้า
สร้างได้